สวัสดีครับกิตติครับ เมนูแนะนำบายกิตติครับ วันนี้เดินทางมานี่เลยครับในจังหวัดพัทลุง แต่อยู่ที่ตรง ตำบลชัยบุรีครับ อยู่หน้าวัดแจ้งนะฮะวัดแจ้งนี้คือ วัดของโอ้โหในตำบลชัยบุรีถือว่าเป็นวัดดังเหมือนกันอีกที่หนึ่งนะแต่ที่มาเนี่ยเป้าหมายเนี่ย มาร้านนี้ครับ ร้านขนมจีน โอ้โห ในจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีขนมจีน จานละ10 บาทด้วย โอ้โห นี่มีหลายที่นะแถวบ้านสวนก็มี ฝั่งวัดฝั่งนู้นก็มี แต่วันนี้เจาะจงตรงนี้เลย ตรงหน้าวัดแจ้งเลย เดี๋ยวผมจะปักพิกัดนะ เวลาเพื่อนๆขับรถมาวร อุทยานในชัยบุรีนะฮะ เป็นเมืองเก่า แล้วก็เข้ามาเลย มาเที่ยวเสร็จแล้วออกมาหน้าวัดเลย ตรงวัดแจ้ง นิดเดียวนะก็จะเจอร้านนี้เลย ขนมจีนจานละ10 บาทโอ้โหหายากอีกนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนะผมกินอยู่นู่นเลยข้าวคั่วหน้าสถานีรถไฟพัทลุงวันนี้มานี่เลย ขนมจีนจานละ10 บาท มีที่ไหน เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าครับโอ้นี่ฮะมาสายครับมาสาย เมนูแนะนำบายกิติวันนี้มาสายเจอเจ้าของร้านแล้ว โอ้นี่ร้านนะร้านนี่ฮะบรรยากาศร้านแบบบ้านๆขนมจีนแบบบ้านๆนี่บันดันด้านฝั่งด้านขวาแต่เจอเจ้าของร้านแล้วนะฮะชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปทักทายก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อนางปานีบัวตอง
แล้วแต่ทีนี้จะให้คนเห็นหน้าเนี่ยต้องเปิดนิดนึงผมยืนห่าง ที่คนในบ้านก็เรียกชื่อเล่นว่าอะไร
เรียกว่ายายอีด
ยายหีด
ยายอีด
อ่ะเล่นตายว่ากันนั้น
เอาแรกตายยายอีด
ยายหีดครับอยู่หน้าวัดขอกัววัดเจง
ยายอีด มัน
ค่ายต้มจีนจานละ10 บาท
10 บาท
ค่ายมากี่ปีแล้ว
ใกล้มาเราตั้ง30 ปีได้แล้ว
40 ปีตอนนี้กิติก็โอ้โหสมัยกิติเด็กๆนี่โอเคครับ
ตอนนี้ เด็กๆจานอยู่บ้านตัง
จานอยู่มาต่างแต่เล็กนะค่ายในวัดค่ายในโรงเรียนกันเลย
50 ตังอยู่บ้านตัง ใก ล้โรงเรียนใกล้ในวัด
ค่ายในวัดวัดเจงนะ
วัดแกง
วัดเจงวัดกอกัว
ก็หัว
กับผมอ่ะลงมาเลยดมกินร้านปลาฮิจานละจานเลย
บาท
10 บาทไอ้ตายเลยแม่เจ้าเอ้ยใครมาปัตตาลุงอย่าลืมมาเที่ยววัดแจงแล้วหน้าวัดแจงจานละ10 บาทกระดมจีนมีน้ำแข็งมีน้ำแข็ง
แกง
ซ่อนน้ำแข็ง
น้ำแกงยับเรียกก็น้ำแกงยับ
น้ำแกงยำก็คือน้ำแกงหวาน
มัน
กับน้ำแกงนาคอนน้ำแกงเพชร
เด็กเป็ด
แต่ว่าแกงสไตล์กดบัตรลุงนะ
คนปัดลุง
อ่ะมีต้องน้ำแกงมีพวกน้ำยงน้ำยาไม่ทำทีนี้ก็ไม่กินกันแต่ผู้ชมแต่ไม่ต้องน้ำแกงนะน้ำแกงว่านน้ำแกงยำหรือว่าน้ำแกงเพชรนะที่จะไอ้ผูดแบบ
ไม่ตั้มแต่นี้ก็ไม่กิน
ก็เรียกแกงนาคอนนะแต่จริงก็คนบัตรลุงที่มือคนบัตรลุงโอเคไปดูน้ำแกงขนมจีนยายหีด ชื่อหีดชื่อหีดแล้วชื่ออะไร หีด
อีดมันเราว่าอีด
หีดบรรวาหีด
มันเราว่าอีดใหญ่อีด
โอ้โหชื่อยากเหลือเกินท่านผู้ชมไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจชื่อได้แต่รู้ว่ามีอยู่เจ้าเดียวอยู่หน้าวัดแจ้งคือวัดคอกวัวชัยบุรีตำบลชัยบุรีปักพิกัดมาเลย วรอุทยานชัยบุรีถึงเลยหน้าวัดแจ้งนี่ฮะ เสียดายมาสายคนไม่มีปกติกำลังจะหมดใช่ไหม
กำลังจะหมดแล้ว
ดูน้ำแกงนิดนึงกำลังยายกำลังจะตักแล้วโอ้โหนี่ฮะเสียดายจังเลยมาสาย เอาเลยฮะเล่นเลยตักอันนี้คือแกงเผ็ด2จานตักพร้อมกันเลย
ไม่มีคนแล้วมาสาย
อีกจานนึงก็แกงเผ็ดอย่างเดียว นี่วางไปก่อนวางก่อนวางก่อน
นี่
นี่ฮะจานใหญ่ๆนะจาน10 บาทมีที่ไหนในประเทศไทย ไม่มีอีกแล้วต้องมานี่เลย10 บาทถามนิดนึงไม่ขาดทุนเหรอยาย
ว่า ไม่ขาดทุน
อ๋อ
กำไรน้อย
แล้วทำไมให้เยอะขนาดนี้อ่ะอันนี้ไม่ได้พิเศษนะปกติลูกค้าก็อย่างนี้นะ
ไม่ได้พิเศษไม่ได้พิเศษได้อย่างนี้ทุกวัน
อ๋อในจังหวัดใน ตำบลชัยบุรีเนี่ยมีคนขาย10 บาทกี่เจ้าได้
ไม่ได้
3-4 เจ้า
ได้ที่เจ้าได้ตรงนี้
บ้านสวนมีเจ้าหนึ่ง
มันต้นเจ้านะ
แล้วก็หน้าวัดฝั่งนู้นแต่ว่า ร้านเล็ก ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะ ฝั่งที่จะไปทางปลังหมู่ปลังชัยอ่ะ
โอ้บัตรไร
ปานชัยเจ้าหนึ่ง
ไรเจ้านะ
โอเคแล้วก็หน้าวัดนี่ดังมากหน้าวัดวัดแจ้งใช่ไหม
ใช่
โอเคถ้าลูกค้าจะมาแนะนำหน่อยมายังไง
มาหัวเจ้าเจ้าตีห้าก็มาแล้ว
อ๋อกี่โมงกี่โมง
ตีโมงตีห้าตีหกโมง
5 โมง
5 โมงถึง7
ถึง
โมง8 โมง
8 โมง
ก็หมดแล้วนี่คนหมดแล้ว
อ๋อป่านนี้นะ 9 โมง
หมดแล้ว
10 โมงนี่เกลี้ยงแล้ววันนี้เกลี้ยงแล้วนะ
หมดแล้วมาเรื่อยๆแล้วเตียน
แล้วบรรยากาศก็แบบบ้านๆนะได้เวลากิติ
คนไหนก็ มา มา
เมนูแนะนำบายกิติจะชิมแล้วอันนี้คือแกงเผ็ด ก็คือแกงนคร อันนี้คือแกงเผ็ดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแกงเผ็ดผสมน้ำยาแกงหวาน โอเคได้เวลากินแล้วขออนุญาตยายหีดกินหน่อยนะ
กิน
นี่ ร้านยายหีดโอ้โหสุดยอดเลย ก็ถึงเวลากินแล้วอันนี้แตงนะฮะแตงกวา อันนี้ก็คือบรรดาผักวันนี้ผมมาสายครับท่านผู้ชมพอมาสายแล้วมันหมดพอมันหมดอันนี้ว่ากันไม่ได้นะ
นี่เกลือมันตา
ว่าไม่หมด สไตล์แล้วเวลาก็กินนะก็ไม่จะเอาบางคนไม่กินน้ำปลา นะบางคนรสชาติจืดก็จะไม่กินน้ำปลาแต่บางคนอ่ะจะกินเกลืออ่ะกินเลือกเกลือแล้วกัน ชอบเกลือมาก นี่สมัยเด็กๆนะก็ขายจานนั้น25 บาทใช่ไหมยาย
5 ตังค์
25 ตังค์
50 ตังค์
ไม่ใช่25 บาทพูดผิด25 ตังค์ แล้วขึ้นมา 50 ตังค์แล้วอยู่ๆ1
50 ตังค์
บาท
ดูมันตาม มาตังค์เองเรีย
สมัยก่อนนะ75 ตังค์อ่ะอิ่มแปร่เลยก็คือข้าว3 จาน โอ้โหเดี๋ยวนี้จาน10 บาทโอ้โหพัทลุง พัทลุงครับคนใต้คนพัทลุงเรียกว่าเสกัก นะเป็นฉายาของเมืองพัทลุง อยู่หน้าวัดแจ้งวัดแจ้งเจ้าประจำขายมา40 ปี โอ้ไม่ใช่น้อย40
40ปี
กว่านะผมว่านะ
เดี๋ยวนี้74แล้ว74ปีแล้วเดี๋ยวนี้ นั่นนะ
นี่คือประวัติยายหีบนะท่านผู้ชมแกขายมาแกบอกว่า40 กว่าจริงๆแล้วเกือบ50นะผมจำได้ว่าเกือบ50ผมเห็นบ่อยขับรถผ่านทางนี้บ่อย
ซึ่ง
ไอ้
ป้าบ่าว เรื่องมันเลยมันต้องได้เร็วนะจับเหมือนบ้านฝากันนะพี่น้องนะ
รวยยัง
เนี่ยอยู่อะไรกินอยู่แบบนี้
บ้านยายหีบตรงไหนข้างหลังนี่อ่ะ
เนี่ย นี่เป็นไงโหลโหลคือแบบนี้นะจะนอนมันโหลกันเลยนู้น มันโหลกันเลยเลยมันนี่สีนี่ กูไม่โหล ไม่โหลเลยเลยฮะ
เฮ้ยอยู่กี่คนยายหีบอยู่กี่คน
แต่ยี่ดูจากตัวยันตัวนี้มันเต้5 6 7ก้น
โอ้โหคนเยอะเลยนะ
7ก้นในตัวก้นนี่โดน7 ก้น
แล้วท่านผู้ชมดูนะยายหีบขาย10 บาทน่ะ คิดว่ากำไรจะเท่าไหร่ พอไปที่อื่นไปจังหวัดอื่นพอบอกว่าขาย30 บาทเขายังมาอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ นี่ขาย10 บาท ผมไม่รู้จะว่าไงฮะคลิปนี้ช่วยแชร์หน่อยฮะแชร์เพื่อนๆดูหน่อยเวลามาจังหวัดพัทลุงมาเที่ยววัดแจ้งหรือว่าวรอุทยานชัยบุรีนะผ่านตรงนี้แน่นอนครับ จอดรถเลยครับหน้าวัดครับนะอยู่หน้าวัดแจ้งประมาณสัก50 เมตรก่อนจะถึงปากตูวัด เจอร้านขนมจีนยายหีดขายตั้งแต่เช้ามืดยันประมาณเนี้ยประมาณเกือบเที่ยงเขาจะหมดแล้วเพราะว่า คนมันจะหมดตรงเนี้ยจะว่าเริ่มวาย ขายในหมู่บ้านแต่ผมทำคลิปนี้ก็คือเห็นมันแปลกอะครับไม่ยอมกระเถิบไป10 30 20 30 10 บาท นี่จะขาย10 บาทไปนานไหมเนี่ย
แต่ได้ปีมาแล้วอยู่จัง50 บาทขึ้นบาทกัน
ไม่กล้าปรับราคาด้วยใช่ไหม
ไม่ปรับ เรื่องใหญ่ๆจากใกล้โล70 บาทเลยนี่ เราใกล้โลร้อยโลแต่ได้ใจไม่ปรับได้70 บาทมันก็เพิ่มปรับแต่โบกไก่โบกเก๋ใกล้
ราคามีจะปรับจริงๆ10 บาทนะ
10 บาทแต่โบกเก๋ใกล้มากับมด ซึ่งก็มาจากกันได้แล้ว
ซึ่ง
ไม่ให้จาก10 บาทแบบไม่หรอก
ละไหน
มันไม่เอา
ยายปลาเลยนี่ทำไมมันรสชาติเนื้อหวานหอม
ปลาปลามันปลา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 ลาด
ปลาลาด
ปลาลาดปลาดาว นั่นเลยนะเรื่องหลังบ้านกับปลาตุ่มแก้
อ๋อ
ปลาตุ่มแก้คนปลาลาดนี่แบบนั้นเลย
พักนี้ปลูกเองเหรอ
เนี่ยพวกเตะบานบานกันที่ปลูก
ไม่มีสารพิษปลอดสารพิษคนบานๆปลูกไม่ใช่สารเคมี
ก็บานบานที่ไหนเลย
และมันไม่ก่อยห้ามแต่ว่า
นั่นแหละ
รับรองว่าเชื้อโรคไม่มีแน่นอน สารเคมีไม่มีแน่นอน
ไม่ปลูกบานบานก็บานบาน
จริงๆปักมันมีหลายชนิดนะแต่ว่าแกหมดแล้ว
หมดแล้ว
เพราะฉะนั้น
น้ำลูกโต
ลูกตอ
ก็บานบาน มาเนี่ย
ทั่ว
บานตัว
กระติน
อันไหนหมดแล้วนี่ทิ้งแล้ว
ลูก
เนี่ยหยอดรวกกรอกหยอดโดนแบบนั้นเลย ก็โดนจักไม้โดน นั่นจักรวกกรอกหยอดโดนนะ นี่หมดไปแล้วเลย เต็มที่มันเป็นก็
เดี๋ยว พูดอีกนิดหนึ่งนะผู้ชมนี่จานที่สอง10 บาทนะกินแบบ เดือนหนึ่ง3 <laughs> เดือน300 บาทกินได้30 วันอ่ะกินวันละจานแล้วจานมันใหญ่ด้วยนะแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับน้ำแกงแกงเผ็ดอ่ะทางภาคกลางเขาเรียกว่า แกงป่าแต่ของเขาใส่กระชายใส่ลูกชิ้นแล้วน้ำเต็มหม้อแบบน้ำหลงเหลงอ่ะ ไม่ได้โจมตีไม่ได้โจมตีแต่ของทางใต้น่ะเขาจะข้นๆน่ะเนี่ยข้นๆอย่างเงี้ย นี่อันนี้คือ แกงป่าเมื่อกี้ผมผสมกับน้ำยาก็คือน้ำหวานแกงหวาน คนใต้อยากกินอย่างนี้ แล้วจานใหญ่ๆแล้ว10 บาทแกขายไปได้ไงอ่ะท่านผู้ชมดูอ่ะเพราะฉะนั้นผมวอนนะครับเวลาขับมาจังหวัดพัทลุงมาเที่ยววรอุทยานชัยบุรีแล้วก็มาไหว้ อาจารย์มาผ่องนะอาจารย์ผ่องชื่อเต็มว่าไง
หน้ากอง
มหาพ่องมหาพ่องชื่อเป็นอาจารย์ดังมากเป็นอาจารย์ของกิตติเองครับวัดอยู่วัดแจ้งครับก็ไหว้เสร็จก็มากินขนมจีนนะแต่ต้องมาเช้าๆหน่อยนะ ขอลายายหีบดีกว่านะ ขออภัย ยายหีบครับ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสิ่งดีๆแก่ลูกค้าและก็ท่านผู้ชมนะฮะ
จ้า
ขอให้ยายหีบสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้า
ขอให้ยายหีบทำขนมจีนไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
จานละ10 บาทมีอะไรจะพูดกับลูกค้าไหมครับ
จ้า ขอบคุณ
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 โอ้โหสั้นๆแต่มีความหมายอีกทีครับ
ประมาณว่าอยู่เย็นเป็นสุข
ขอบคุณ อยู่เย็นเป็นสุขโอเคครับนี่คือ
ให้เจริญเจริญ
นี่ความอวยพรของผู้หลักผู้ใหญ่คือผู้เฒ่าผู้แก่ในตำบลชัยบุรียายหีบอยู่หน้าวัดแจ้งนะครับเพื่อนๆมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ครับวันนี้กิติก็เมนูแนะนำบายกิติก็ คลิปเป็นคลิปพิเศษนะมากินขนมจีนแบบบ้านๆเดี๋ยวกิตินะเขาจะกินตั้งแต่ร้านเล็กๆไปถึงไล่ถึงกลางๆแล้วก็เป็นร้านอาหารใหญ่นะครับขอสร้างสมบารมีหน่อยอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้กิติด้วยเมนูแนะนำบายกิติเดี๋ยววันนี้จะไปกินอีกร้านหนึ่งฮะแถวสุราษฎร์หรือว่าแถวชุมพรตรงนี้รอชมคลิปครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยก ลาท่านผู้ชมหน่อย โอเคบาย